รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับผมเอ็กแก๊งข้าวปุ้นในรายการ
เด็กหัวหมอ
ทุกวันเสาร์เวลา 5:30 ถึง 6 โมงเย็นแบบนี้นะครับกับสโลแกนแรงๆที่จี๊ดว่ากล้าถามก็กล้าตอบขอให้บอกเด็กหัวหมอครับกับความน่ารักความสนุกสนานวันนี้นะครับน้องๆของเราทั้ง3ท่านเป็นรุ่นจิ๋วๆทั้งนั้นเลยเมื่อกี้คุยกันแล้วแต่ละคนนี่ถามตอบฉะฉานมากก่อนที่จะพบกับน้องๆทั้ง3นะครับวันนี้เรามาพบกับคณะลูกขุนทั้ง3คนของเราก่อนเลยดีกว่าคนแรกนะครับ เป็น To Be Number One Idol จังหวัดโคราชนะครับน้องมุกนันทิดาสุขเจริญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมุกครับ
สวัสดีค่ะ
ธรรมดาตำแหน่งที่ตรงนี้ต้องเป็นของซ้อมเหนียวไหม
หนึ่ง
อ๋อแม่เมีย
อืม อืมแล้วก็เป็นใคร
เป็นใครอะครับ
อ่ะ
ก็นี่ไง ลูกยนุชไงที่ร้องเพลงปอบผีฟ้าช่องเจ็ดนะแต่ก่อนเนี้ย
อ๋อ
ปอบร้องยังไงอ่ะ
ผีฟ้าเอ้ย
แหม ลูกอหรือลูกหมากหมา
ใช่
อย่าเลยค่ะด้วยความเคารพเกิดไม่ทันจริงๆแล้วปอบผีฟ้าก็บอกว่ามี
ครับ
generation
ใช่
หลายหลายครั้งถามจริงๆ generation นี้ลงโอ่งได้ไหม
หลังๆนี่ไม่มีลงโอ่งแล้วพี่
เหรอคะขึ้นต้นตาลแทน
ค่ะ
นี่น้องมุกเป็นลูกของครูเหมียว
อ๋อเข้าใจ
ครับ คนที่สองเลยคือครูโฟก
สวัสดีค่ะ
เป็นครูสอนเต้นให้กับศิลปินดังๆมากมายนะครับ
เช่นเดิมค่ะ
แล้วบนหัวนี่ไปเอาอะไรมาติดหัวซีดี
ช่วงนี้โทรศัพท์มันสัญญาณไม่ค่อยดีเลยเอาจานดาวเทียมมาเอง
นี่มันซีดีแปดตูดช้างไม่ใช่เหรอครับ
ตอน มันเป็น เอามาจากตุ่จริงๆเนี่ยแหละค่ะ
จะได้ยังไงอ่ะ
ช้าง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  วันนี้มันเป็นวันลอยกระทง
อ้าวเหรอคะ
อ๋อกระทง
งั้นเปลี่ยนใหม่
ต้องเต้นท่าลอยกระทง
วันเพ็ญเดือน 12 น้ำมาเต็มตลิ่งเลย
เดือน 12 น้ำ
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วเสียวทางแล้วเนี่ย
จะไปอุ้มแตงที่ไหน พบกับคณะลูกขุนคนที่3ของเราดีกว่า
อ่า
ครูจินจินตนาหรือว่าครูจิน Little Kids Thailand ครับ
เอ๊
เป็นคลับ Little Kids Thailand สอนการแสดงด้วย
ใช่ค่ะสำหรับเด็กอายุ 5-12 ปี
ครับผม
วันนี้นะคะยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านที่ให้
ครับ
เกียรตินะคะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมมากมายของ
ครับผม
Little Kids Thailand
ได้ข่าวน้องๆนี่มีเป็นร้อย
เป็นร้อยทีเดียวเชียววันนี้ก็เช่นเดียวกัน
นี่ก็มาจากคลับของพี่เหรอครับ
ถูกต้อง
ได้
ถ้างั้นเดี๋ยวมาพบกับน้องๆกันเลยดีกว่าน้องคนแรกของเราเอาเป็นหนุ่มของเราก่อนเลยแล้วกัน
อ่าฮะอ่าฮะ
น้องอุลตร้าครับอุลตร้าแมนป่ะครับ
ค่ะ
<laughs> ชื่ออะไรครับ
ชื่อเด็กชายพัทดลสุกิจโสพลชื่อเล่นชื่ออุลต้า
อ๋อเรียนอยู่ที่ไหนครับ
สารสาสน์วิเทศบางบอนค่ะ
โอ้อยู่บางบอนนี่เอง
น่ารักอ่
น่ารักมาก
น่ารัก
ะ ผิวดีด้วยนะ
อร่อย
คนต่อไป
คนที่สองของเราเลยดีกว่า เอาเป็นน้องบีมละกัน
โอเค
น้องบีมสาวเดียวของเราน้องบีมครับ ชื่ออะไรครับชื่อจริง
ชื่อเด็กหญิงกันพิชาชัยภา
อ๋ออายุเท่าไหร่ครับ
7 ปีค่ะ
เรียนอยู่ที่ไหนครับ
สารสาสน์วิเทศนครราชสีมา
โอ้
มาที่น้องคนที่สามเลยค่ะ
น้องคนที่สาม น้องไดมอนด์โอ้ใส่หมวกสกาเลยสวัสดีครับน้องไดมอนด์ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เท่มาก
ศาสนาเทียมเทียมไทย
โอ้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
6ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
6 ขวบเรียนที่ไหนครับผม
อนุบาลนครราชสีมา
โอ้ นี่ แล้วน้องฟ้าชื่อน้องอะไรครับ น้องลูกแก้วเหรอครับชื่อจริงชื่ออะไรครับ นี่
อ๋อรู้แล้วว่า
เด็ก อะไร
วันนี้นางฟ้าเขาพูดยังพูดน้อยอยู่เพราะเป็นช่วงที่นางฟ้าเดินดินลงมาจากสวรรค์ไงครับ
ค่ะ ถูกต้อง
ยังปรับสภาพกับเมืองมนุษย์ไม่ได้
ไม่ใช่นี่ น้ำท่วม
ผมมาจากปลาจีนนะคะ
จริงเมตรกว่า
3 เมตรแล้วค่ะ
จริงป่ะ
เข้าเรื่องค่ะ
โอ้ สุดยอดน้องนักมาน่ารักมากเนี่ยเดี๋ยวช่วงนี้น้องๆเราพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงคำถามในเบรกหน้าดีกว่าตอนนี้พักกันสักครู่ครับกับรายการ
เด็กหัวหมอ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
กลับเข้ามาสู่รายการเด็กหัวหมอ
เด็กหัว
ในช่วงคำถามเด็กๆวันนี้ครับกับคำถามแรกขอเชิญน้องนางฟ้าเอาคำถามมาให้พี่หน่อยจ้า
หยิบคำถามลูกในซองเลยค่ะ
คำถาม น้องฟ้าน้องฟ้า
ยังปรับไม่ได้ในเมืองมนุษย์ค่ะ
น้องฟ้าอ๋อต้องจุดธูปก่อน
แป๊บนึงไม่ใช่
น้องฟ้าครับคือว่าพี่จะเอาคำถามเนี่ยมาถามน้องเขาแล้วให้น้องเขาตอบอะแล้วทีนี้คำถามมันอยู่ที่น้องนางฟ้าน้องนางฟ้าหยิบกระดาษให้พี่หน่อยได้ไหมอะ
โอเคค่ะผ่าน
ขอบคุณครับ คำถามแรกของเรานะครับวันนี้ฟังให้ดีนะครับน้องๆทั้ง3คน สัตว์ประหลาด หน้าตาเป็นยังไงใครจะตอบก่อนครับ
อ้าว
จังเลย นี่น้องไดมอนด์ตอบก่อนเลยแสดงว่าชอบดูการ์ตูนแน่
ชัตเตอร์เก่งหล่อของเรา
อ่ะฮะ
สัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นยังไงครับน้องไดมอนด์
คล้ายๆซอมบี้
โอ้
ไม่ก็คล้ายๆผี
ใช่
โอ
ใช่ใช่ใช่
้ ไหนลองทำซอมบี้หนึ่งสองสาม ซอมบี้ตัวแม่
โอ้นี่ตอบไปแล้ว
นี่ตัวแม่
เก่ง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 
เมื่อกี้หน้าอะไร
ซอมบี้
ซอมบี้
นึกว่าไหนทีนี้
หนึ่งสองสาม
แม่ขอร้อง ดึงทราย
อ่า
คนที่สองของเราบ้างดีกว่าน้องอุลตร้าครับนี
อ่า
่ น้องอุลตร้าหน้าตาสัตว์ประหลาดเป็นยังไงครับ
มีสองตาตัวดำๆมีแผ่นอยู่ที่หัวครับ
<laughs>
เดี๋ยวที่น้องพูดมันคุ้นๆไหม
ไอ้ที่น้องพูดนี่มันตัวนี้เลยเนี่ย
มันอยู่ในหนังเรื่อง
เออเออ
คือสองตานะมันมีสองตาสัตว์ประหลาดต้องมีสองตา
ใช่
และหน้าตาเป็นไงอีก
เออ
หน้าตา
ทำไมต้องมองคะ
เออเออตัวดำๆด้วยค่ะ
ปัดแก้มชมพูอะตัวดำๆปัดแก้มชมพูมีแผ่นที่หัว
ตัวดำๆปัดแก้มชมพูมีแผ่นชมพูที่หัว
คุณน่ะ
คุ้นมากอ่ะคุณนี่
คุณไหม
แกนั่นแหละยายโป๊ก จริงๆสิแบบที่เคยเห็นในการ์ตูนก็ได้
อ่า
ก็มีสองตา มีเขี้ยวอยู่สอง
อ๋ออันนี้สัตว์ประหลาดหรือยักษ์
ฟัน
เออ
อ๋อมีเขี้ยวอย่างนี้
แล้วก็ มี
อ่
มีฟันสอง
เขี้ยวครับ
า
ซี่
ปิดหน้ากากแล้วก็มีพลังจิตครับ
โอ้ โอ
อ๋อนี่เอามาจาก
้
ไป
ไหนเนี่ย
เอามาจากเกม Aliens vs Predator ครับ
อ๋อเกมเอเลี่ยนชอปปิ้งจะเป็นเตอร์
กี่ครั้ง ขอบคุณค่ะ
อะไรนะ
อ่ะคนนี้ไปนะ
ฟังสิ
ชื่อเกมว่าอะไรนะคะเอเลี่ยนอะไรนะ
Predator
ก็พอกันนี่แหละ
ไอคนเอเลี่ยนอะไรคะ
อะไร จบ
อ๋อหน้าตาสัตว์ประหลาดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพระเอกเป็นไงในเกม
อืม
พระเอกไม่มีครับ
อ๋อเรื่องนี้
อ๋อ
มีให้เล่นเป็นคนมีเอเลี่ยนแล้วก็มี Predator ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจ
อ๋อโอเคน้องอุลต้า
เก่งมากเก่งมาก ความคิดของเด็กก็จินตนาการต่างๆกันที่เห็นนะคะ
อ่าไม่เหมือน
ครับผมเดี๋ยวดูน้องบีมบ้างดีกว่า
อ่าและ อ่า
น้องบีม สัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นไงลูก
น่ากลัวน่ากลัว
น่ากลัวเหมือนใครครับ
มองอีกแล้ว
คุณคะ
เคยดูการ์ตูนไหมครับ
เขาไม่เคยหรอกเพราะเขาเป็นอยู่นี่หูหน้าเสมิร์ฟไง
ใช่เนี่ยแหละการ์ตูนแบบนี้ดีกว่าน้องบีมคะถ้าสัตว์ประหลาดหน้าตาแบบนี้หนูคิดว่าหนูจะกลัวไหมคะ
ครับ
แบบเนี้ยกลัว พิจารณาตัวเองแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะ
อย่าว่าแต่หนูกลัวเลยพี่ก็กลัว
บนนู้น
ยินดีด้วยนะ
เอางี้
บนนั่นคนกัน
ครูจิน กับครูโฟกกับหนูกลัวใครมากกว่า
อ่าเออเออ
คิดก่อนคิดก่อน
ชี้เลยลูกชี้เลย
ที่อะไรติ๊กตัก
คิดเยอะๆ
ตักติ๊ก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 ตักเอ๊ะเอ๊ะคุณถูกไล่อแล้วค่ะ
คิด
คือจะตอบตั้งนานแล้วแต่น้องเกรงใจโอเคสุดยอดครับน้องปี
จ้า ขอบคุณ
เอาละครบแล้วทั้ง3คนนะครับเดี๋ยวถามนางฟ้าบ้าง
จ้า
นางฟ้านี่จะเคยเจอสัตว์ประหลาดเปล่าก็ไม่รู้เพราะเป็นนางฟ้าเองด้วยนางฟ้าเคยเจอสัตว์ประหลาดเปล่าหน้าตาเป็นไงครับไม่เคยเทวดาเคยเจอไหมลูก
อ่า
ก็เห็นแต่ซอมบี้
โอ้
อ๋อเห็นแต่ซอมบี้
ซอมบี้ใส่รองเท้าไหมครับ
ใส่
ใส่รองเท้
โอ้แต่นะ
แต่นางฟ้าไม่ใส่
า
นางฟ้าไม่ใส่
คนละชนชั้นกัน
ค่ะโอ
เอ้อ
เก่ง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 เป็นความคิดของ
น่ารักนะน่ารัก
ของเด็ก
เด็กๆ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราพักช่วงนี้ไว้สักครู่ดีกว่าช่วงหน้ากับคำถามที่2ในรายการเด็กหัวหมอ
หัว หมอ
หนทางเดียวที่พาไปถึงที่เส้นชัย คือก้าวต่อไปยังจุดหมายข้างหน้าเท่านั้น จะเหนื่อยล้าสักเท่าไรจะสู้สุดหัวใจไม่หยุดยั้ง เพื่อจุดหมายจะทุ่มเทไปให้ถึงวันนั้นในวันที่ฟ้าเปิดทางให้แสงลงมาส่องเส้นทางเดินให้สดใสเอื้อมมือคว้ารางวัลที่ฉันตั้งใจจะไปหา อยากอยู่อย่างใหญ่อยากไปให้ถึงดาวจะกินเหน็บหนาวเหงาคลายเมื่อฉันมีเธออยู่ร่วมทางร่วมฝ่าฟันให้ใจฉันมีแรงและกำลังต่อไปเพราะมีเธอสร้างฝันถึงวันสุดท้าย ที่อยู่อย่างยิ่งใหญ่
กลับเข้าสู่คำถามที่2ของรายการ
เด็กหัวหมอ
ผ่านไปแล้วคำถามแรกนี่คำถามที่2แล้วพี่
ค่ะขออนุญาตนะคะ
ทำไมคะ
ทราบว่าน้องมุกร้องเพลงเพราะใช่ไหม
พอได้ค่ะ
sample สักนิดนึง
sample นะคะ
เสียเขาแล้วยังต้องเสียใจ
ว้าว
เธอสอนฉันให้เข้าใจ
โอ้โห
การลงทุนเสี่ยงเหลือเกิน
โอ้โหขนลุกนี่ชื่นชอบเสียงเขาเหรอ
ปวดขี้ค่ะ
แตะมือหน่อยสิจัดหนักจัดหนักแม่ไม่อยู่ปากดีนะ
ลุย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฉันไม่ยอมค่ะ ไปหาโมงชั่วโมงมาขอโทษทีนะคะ
แล้วเจ๊ไปไหนมา
เจ๊ไปไหนมาเลยล่ะวันนี้วันอะไร
วันนี้วันลอยกระทง
นี่ไงไปหาซื้อกระทงไม่ทันค่ะก็คือว่าไปแล้วโอ้โหคนเต็มเลยอะไรนะพุทธมณฑล
อ่
โอ้โ
ตอนนี้มันก็
า
ห
เวลาแล้วมันใกล้แล้วนะ
ใช่ครับ
ไปหาซื้อไม่ได้ก็เลยคว้าหมวกสำล้อมาแล้วเอาแจ็คที่ทางใส่มา
พี่จะขอพรอะไรอ่ะลอยกระทงอ่ะ
ลอยกระทงแล้วเหรอ จะขอพรอะไรใช่ไหม
จ้ะ
ขอพรให้ทาแล้วให้หน้าใส
ไม่ใช่พรครีมทาหน้า
แม่ เอา
ไม่ได้ซองละ10 บาท
เอาเรา20เอาใช้มาใช้
ดีเลยวันนี้จะได้เป็นลูกขุน4 คนเลยไหมหรือว่าฮะ
เดี๋ยวก่อนไม่ได้เมื่อกี้คุณจินจะรังแกลูกฉันใช่ไหม
ใช่แม่ป้าจีนอาจจะรังแกอ่ะ
ไม่ได้ลูกฉันฉันรักแล้วลูกขุนจะมีอ่ะ3-4
ฟ้อง
คนมันไม่ได้เอาต้อง3-4 คนไม่ได้มันต้อง3 คน
อ่า
เดี๋ยวให้น้องมุกอะไปเป็นนางฟ้า
อ๋อ
พี่เลี้ยงนางฟ้า
อ่า
อ๋อพี่เลี้ยงนางฟ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวลูก
มาแม่
โอ้ เอามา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 
เอ๊ะ
ไม่ได้
เอ๊ะ
ครับผม
แล้วก่อนไป
ก่อนไปหรือก่อนตายเนี่ย เข้าสู่ช่วงคำถามที่2ของรายการเราดีกว่าเพราะฉะนั้นต้องขอจากน้องนางฟ้าพี่เลี้ยงเคลียร์ให้ด้วย
ให้ปะให้ปะ
ให้ปะ
โอเคค่ะ นางฟ้าน่ารักมากเลย
เขาเป็นนางฟ้าเราต้องพูดเรียบร้อย
เอาละครับ
ใช่ค่ะ
ฟังนะครับคำถามข้อที่2ถามว่า
ถามว่า
พระจำวัดหมายถึงอะไรครับ ใครจะตอบก่อนครับนี่
เฮ้ยท่านั่งท่านั่งโอ้โหใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เฮ้ย โอเคกรอบตลอดไง
เด็กแนวเด็กแนว
ยอดไปโอเค
เด็กแนวเด็กแนวพระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระเข้าวัด
โอ้
พระเข้าวัดจำวัด
มีความหมาย
นี่
เข้าวัดเราทำอะไรคะทำอะไร
สวดมนต์
ใช่ เข้าวัดบ่อยไหมครับ
ไม่บ่อย
ไม่บ่อยหนูเข้าวัดวันอะไรบ้าง วันปีใหม่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้โอเคขอบคุณน้องไดมอนด์ค่ะเก่ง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 
โอเคน้องไดมอนด์สุดยอดเข้าวัดก็เด็กเข้าวัดไง จำวัดคนที่สองดีกว่าใครจะตอบครับนี่โอ้ยแย่งกันตอบด้วย
เดี๋ยวสาวน้อยไว้ทีหลังเนาะ
น้องอุลต้าเลย พระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระอยู่ในวัดนะ
โอ้
พระอยู่ในวัดจำวัด
อันนี้ คนแรกพระเข้าวัดคนที่สองพระอยู่ในวัด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องอุลต้า
ต่อไปคนสุดท้าย
ต่อไปน้องบินสาวน้อยเราดีกว่าพระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระมุทากลับวัด
โอ้ พระหาทางกลับวัด
พระหาทางกลับวัด
พระจำวัดหมายถึงพระหาทาง
หาทางกลับวัดจำ
อ๋อคือว่า จำไม่ได้ก็คือต้องจำไม่ได้
อ่า
อ๋อแล้วตอนนี้จำได้ยังครับ
ก็เลย จำไม่ได้อยู่ดีอ๋อ
สำหรับพระจำวัดนะครับที่น้องๆยังไม่รู้นั้นพระจำวัดก็จะหมายถึงพระที่นอนอยู่ในกุฏิครับ
คนนอก
และนี่เป็นคำถามที่สองของเราครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกับคำถามสุดท้ายของเราดีกว่า กลับเข้าสู่รายการเด็กหัวหมอ ในช่วงคำถามสุดท้ายคำถามที่3ของเราครับมีอยู่ว่านางฟ้าครับ พี่เลี้ยง
ให้แล้วบอกแล้วไง
ครับ
ทะเลาะกันทะเลาะกัน
เออ
หักเงิน
20
คำถามข้อที่3ถามว่า น้องๆจะลอยกระทงเพื่ออะไรครับ ใครตอบก่อนครับ
โอ้โห โอ้
อ่า
โห เก่งๆเก่งๆทั้งนั้นเลย
คนไหนดีคนไหนดี
ได้น้องไดมอนด์เหมาไว้เยอะแล้ว
ฝั่งทางนั้นบ้าง
อ่ะน้องอุลตราบ้าง
คุณตาสุดหล่อของเรา
แล้วอุลตร้าแมน
ลอยกระทงอะไรครับ
เพื่อขอพรครับ
โอ้
นี่ไง
อ๋อ ลอยกระทงขอพรว่าอะไรครับ
ขอพรอะไรบ้าง
ขอพรว่า สิ่งที่เราอยากได้ก็แค่นั้น
โอเค
อ๋อ ให้ร่ำรวยให้เพื่อนรักใคร่
น้องต้าเมื่อกี้กำลังจะพูดว่าขอพร
ขอพรว่า
ให้ตัวเองทำอะไรเอ่ย
ร่ำรวยมีเพื่อนรักใคร่เป็นเด็กดี
แล้วก็เรียนอะไรเอ่ยเมื่อกี้เห็นบอก
อ๋อ
ที่สำคัญแบบนั้นเอง
ครับผมเสียงตบมือให้กับน้องอุลตร้าครับ
ต่อไปโอ้โห
ยกก่อนเลย
มา
น้องไดมอนด์ของเรา
ให้น้องบีมทีหลังเพราะน้องบีมสวย
น้องไดมอนด์ครับน้องไดมอนด์จะลอยกระทงเพื่ออะไรครับ
ขอพร
ขอพรเหมือนกัน
ขอพรเหมือนกันน้องไดมอนด์จะขอพรว่าอะไรครับ
อยากให้มีรถเยอะๆ
ให้มีรถเยอะ
ตังค์เยอะ
อ๋อ
มีตังค์เยอะ
แล้วน้องไดมอนด์จะใส่อะไรลงไปในกระทงเวลาขอพรอ่ะ บางคนก็ตัดผมตัดเล็บใส่ไปในกระทงด้วยน้องไดมอนด์จะตัดอะไรใส่ลงไป ตัดคิ้วไหม
ไม่ได้
ฮะ
เลย
เสียงปรบมือหน่อยกับน้องไดมอนด์ครับ
ต่อไป
สาวคนสุดท้ายของเราบ้างดีกว่าน้องบรีม
สวย
น้องบรีมจะลอยกระทงเพื่ออะไรครับ
ขอพร
ขอพรเหมือนกัน
ขอพรเหมือนกัน
จะขอพรว่าอะไร
ขอให้เรียนหนังสือเก่ง
เยี่ยมเยี่ยม
อนาคตของชาติเด็กต้องเรียนหนังสือเก่ง
ใช
แล้วก็หนูจะไปลอยที่ไหนคะ
่
ๆลอยที่แม่น้ำ
ถูกต้องไปลอยกับใคร
อ๋อไม่เหมือน
ไปลอยกับพ่อกับแม่
เก่ง
ครอบครัว
เฮ้ย
ครูโฟกต้องไปลอยอังคารแล้ว
ไม่ใช่
เหมือนผักตบเลยอ่ะ
เสียงตบมือให้กับน้องบีมครับ
มาเล่า
น้องนางฟ้าเคยลอยกระทงไหมลูก ใช้กระทงอะไรอ่ะใบตองหรือว่า ใช้โฟม นี
ค่ะ
่
หนูขอพรหรือเปล่าคะ ขอพรว่าอะไรเอ่ย
ขอให้มีความสุข
เก่งมากเก่งมาก
ลอยกระทงเสร็จไปแล้วต่อไปลอยอังคารค่ะ
ไม่ได้
ยังไม่ใช่คุณจินไม่ลอยอังคารเมื่อกี้
ครับ
ค่ะ
ถามน้องต้องบอกว่ากระทงต้องใช้ใบตองใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แต่คุณจินเห็นเมื่อกี้นั่งเห็นเมื่อเช้านั่งทำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใบหนาด
ลอยได้ไหมพี่
เรามาไล่ผีเยียบโค้ง
ผ่านไปแล้ว ทั้ง3คำถามผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่คณะลูกขุนของเราจะต้องให้คะแนนน้องๆทั้ง3คนแล้ว เราจะเริ่มจากน้องคนแรกเอาเป็นน้องคนไหนก่อนครับยกมือเลยอ่ะเอา น้องอุลต้าก่อนเลย น้องอุลต้าก่อนเลยนะครับตอนนี้คณะกรรมการมีคะแนนอยู่ในใจแล้วนะครับจำคำถามคำตอบทั้ง3คำถามที่ถามไปได้ไหมฮะ คำถามแรกที่ถามว่าอะไรสัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่แล้ว
น้องตอบว่าอะไรครับ
ตอบ
ตอบว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็น
คนที่เห็นนี่
มีเขี้ยว
เขี้ยว
ในเกมเรื่องอะไรนะ
เอเลี่ยน vs พีเดเตอร์
ไอเรื่อง VSC Predator
อ๋อเอเลี่ยนหัวเตอร์
คำถามที่สองพี่ถามว่าพระจำวัดหมายถึงอะไร
พระอยู่ในวัดครับ
อื
คำถามลอยกระทงเมื่อกี้นี้ถามไปแล้ว
ม ค่ะ
มีคะแนนหรือยังครับ
นี่แล้ว
มีคะแนนในใจแล้วถ้าพร้อมแล้วให้คะแนนน้องอุลต้าเท่าไหร่ครับนับ1 2 3 26 คะแนนครับ
อ่า
โอ้น้องอุลต้าได้ไป26คะแนน26คะแนนนี่ถือว่าเยอะนะครับ
เยอะนะใช
โอเค
่
คนที่สองบ้างดีกว่าใครครับ
อ่า
น้องบีมน้องบีมน้องบีม
ให้ผู้หญิงก่อนลูก
ไม่หรอกผมจะแกล้งนู้น ยกไวกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
เอาเหรอ
น้องบีมตอนที่พี่ถาม
นั่งบึ้งเลยอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นตอนที่พี่ถามว่าสัตว์ประหลาดนะ เป็นรายการแรกที่พิธีกรโดนเด็กไล่เตะ
สอน
ฮะ
ไอเดียเขาเองไอเดียเขาคิดเอง
โอเคโอเค
เนี่ยเดี๋ยวถามเลยไหม
ว่า
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะ
น้องไดมอนด์น้องไดมอนด์
ไดมอนด์
พี่เหมียวมาไม่ทันน้องไดมอนด์หรือว่าลูกตาต๋องชวนชื่นเนี่ย
น้องไดมอนด์ก่อนเลยดีกว่า
ไดมอนด์ก่อนไดมอนด์ก่อน
น้องไดมอนด์น้องไดมอนด์เมื่อกี้พี่ถามว่าสัตว์ประหลาดหน้าตาเป็นไงน้องไดมอนด์ตอบว่าอะไร
แล้วไหนแบบไหน
หน้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหมสัตว์ประหลาด
อ่า
ใช่
โอ้
แล้วพระจำวัดหมายถึงอะไรเมื่อกี้น้องตอบว่าอะไรนะไม่จำไม่ได้
พระเข้าวัด
โอ้
พระเข้าวัดแล้วลอยกระทงขอพรว่าอะไรนะ ให้รวยมีเพื่อน
ทำไม่ได้แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วคณะลูกขุนทั้งสามท่านให้คะแนนน้องไดมอนด์เลยครับพร้อมแล้ว1 2 3โอ้โห29คะแนน29คะแนนแล้วนะครับ
ตอนแรกจะให้5
ครับ
เห็นเตะพิธีกรชอบใจ
ให้10 เลย
ถูกต้องจริงๆพี่เหมียวมาไม่ทันพี่พูดจริงพี่เหมียวไม่รู้นะว่าใครตอบเก่งไม่เก่งคะแนนมันพอ
จริง
ตอนโดนเตะใช่ไหม
ตอนแรกเตะใจกล้ามากเลยเตะพิธีกร
เดี๋ยวช่วงหน้าก็มีแต่เด็กเตะผมไม่ดีพี่ พบกับน้องคนสุดท้ายบ้างดีกว่า
โอเคค่ะ
อย่าเตะพี่นะ น้องอุลต้าบ้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
เตะลูกเตะเตะเลยเอาเลย จัดการเลย
โดนเด็กเตะแล้วไม่รู้
สมควรมากน้องคนสุดท้าย
น้องพิมพ์น้องพิมพ์ สัตว์
ไงต่อ
ประหลาดหน้าตาเป็นแล้ว สัตว์ประหลาดหน้าตา
มองอีกแล้วเฮ้ย
เรื่องรอดมองที่
สัตว์ประหลาดน่ากลัวพระจำวัดหมายถึงอะไรครับ
พระ
อะไรนะอะไร
พระจำทางกลับหาทางกลับวัด
จำวัดอยู่จำวัดอยู่ไหน
แล้วขอพรลอยกระทงเมื่อกี้ขอไปแล้วพร้อมแล้วนะครับคะแนนชนะลูกขุนพร้อมยังครับ
ค่ะ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วให้น้องพิมพ์เท่าไหร่1 2 3ครับ22คะแนนครับน้องพิมพ์ได้22คะแนนโอ้
ตกใจอ่ะ
เป็นอันว่าโจทย์ของผมเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมครับ น้องไดมอนด์รับตุ๊กตาเด็กหัวหมอไปแล้ว
ลุกขึ้น
นี่มีตุ๊กตาเด็กหัวหมอทำหน้าเหมือนตุ๊กตาด้วย
หนึ่งสองสาม นี่
เอาตุ๊กตาเด็กหัวแมวนี่
ต่อไป ทำด้วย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 
ทำหน้าหยี
เดี๋ยวลุกขึ้นเลยเดี๋ยวลุกขึ้นมาตรงนี้เหมือนมากเลย
นี่เป็นหน้าตุ๊กตาเด็กหัวแมว แต่น้องบีมดูหน้าก่อน
อ่ะหนึ่งยืนยืนยืน
หนึ่ง ยืนใครยืนลูก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม และนี่คือความน่ารักความสนุกสนานของเหล่าบรรดาเด็กค่ะ
ขอโทษนะคะคุณจีนทำหน้าเหมือนลิงค่ะ
โอ้โห ผมว่าจะไม่ต้องทำทุกคนแล้วเนี่ย
ได้ค่ะได้ได้ได้ใช่
สำหรับผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่สนใจอยากจะให้ลูกหลานของท่านนั้นได้มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกนะครับติดต่อมายังที่แมวเหมียวก็ได้ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะครับหรือว่าใครที่อยู่ทางสายอีสานหรือโคราชนี่ก็เป็นพี่จิน
อันนี้คือเรียนการแสดงจากภาคอีสานเรียนทางครูจินถ้าในกรุงเทพก็เรียนจากครูเหมียวพระรามสอง
ใช่ ครับผม แล้วก็ง่ายๆเลยครับติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ
และสำหรับช่วงหน้าเทปหน้าเสาร์หน้านี้สุดยอดครับกับ3เด็กอัจฉริยะหัวกะทิที่เราคัดเอาผู้ชนะของแต่ละอาทิตย์
มีอะไรคะ โอ้โห
เอามาเจอกันในเสาร์หน้าเลย
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับใครที่ติดตามชมไม่ทันนั้นย้อนดูได้ทาง YouTube เลย
ค่ะ
วันนี้รายการเด็กหัวหมอลาไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้ากับรายการ
เด็กหัวหมอ
สี่
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจอะเห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้
ไม่ แต่เป็นผู้หญิงละลา พร้อมแล้ว3 4ไดมอนด์เก๊กหล่อ
สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือว่าอย่าลืมนะคะ กระทงนี้ขอให้ลอยกระทงวันนี้ขอให้มีความสุขที่สุดในปีนี้ บ๊ายบาย